ดูดิดูดิดูดิเรียนดูดิเรียนดูดิ
อะไร
ดูหันไปดูดู
เฮ้ย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเย้ฮู้สวัสดีท่านผู้ชมครับผมพบกับรายการ เอ พี Channel นะครับ <laughs> ครับวันนี้มีอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยผมนะแต่วันนี้ไม่ได้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเนาะวันนี้มาเล่น Minecraft แมปผีกันนะครับผมนะกับหมอผี หมอผีของเรานะผมนะหมอผีชื่ออะไรครับ
โอ้
<laughs> หมอผีที่ชื่อคุณกัฟนะครับผมนะเป็นเพื่อนผมเองเนาะวันนี้มาอยู่กับแมปอะไรครับคุณกัฟ
ไม่ใช่หมอผีไม่ใช่หมอผี
อะไร
กูคือ ไซตามะ
ไซตามะวันนี้มาอยู่กับแมปอะไรครับคุณกัฟ
อ่า Hospital สองไม่ต้องถามว่าทำไมทำไมถึงไม่มีภาคหนึ่ง
อ๋อ พอหาแมปไม่เจอ <laughs> เจอแต่ภาคสอง <laughs> โอเคแบบนี้มันเป็นมายังไงบ้างเนาะก็ไปดูในเลยครับผมอ่ะคุณกัฟครับ กดเลยครับ เออส่วนเรื่องการปรับอะไรผมปรับอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ไม่ต้องไปปรับแล้วเนาะ
ไอ้กูเคยจะภาพอ่ะ
โอเคก็พร้อมแล้วก็กดเลย ชึบ คุณกัฟนะผมจะเป็นคนนำนะครับผมพอดีพี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเนาะ <laughs> อันนี้เป็นคนสร้าง
สร้างโดยพายกระบี
yeah
ฮะ พายกระบี
ไฮบี
พายกระบี Hospital สอง
เออ
อ่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเอ้ย นี่ฉันอยู่ในโรงงานเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะเออนี่ฉัน อยู่บนรถไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมันกินนี่ได้อ่ะ
เออ
เออฉันต้องฉันต้องสำรวจใกล้ๆหน่อยแล้วอะนะ
ไอ้กล่อง ไอ้กัฟเจอเนี่ย
อะไรนะ
โอ้
โอ้ ไอ้ดิ
แล้วทำไมมันเป็นหัวนี่วะ
มึงก็เป็นมึงก็เป็นมึงเห็นในมือไหมในมือมึงในมือมึงก็ถือไอ้เนี่ยเอ้าอ๋อน้องถือด้วยอ๋อ
อ๋อวิเจ๋ง <laughs> มี ซี ซี ที วี คาเมล่ากล้องอ๋อนี่คือกล้องครับ
อุ้ย โอ้เอาว่ะไอ้เปิดนี่เฮียกูมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
ไอ้เย็น เฮ้ยอะไร
โอ้มันมืดมากเลยอ่ะ อุ้ยเลือด
เปิดกระดาษ เฮ้ย เชี่ย
เช็คพอยต์ตรงเนี้ย
คือผมไม่กล้าเล่นแบบผีเว้ยแต่ไอ้กัฟแม่งให้ผมมาเล่นนะผู้ชม
เดี๋ยวนะเนาะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
มึงนำเลย
กูก็
มึงนำเลย
พูดเล่น
มึงนำ
กูพูดเล่นๆว่าเอ้ยมึงเอ้ยมึงมึงไม่เล่นผีสิมึงก็เอาจริงอ่ะเอ้ยมึงเอาออกทำไมเนี่ยมองไม่เห็นเลยแบบ
โอ้ยแกล้งเพื่อน
เขาบอกว่า เขาบอกว่าท้าของเราตอนนี้คือต้องต้องไปหา ลิฟต์
อ๋อภารกิจใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ตอนนี้เราต้องหาลิฟต์
ลิฟต์เหรออืม
อุ้ยไอ้ป๋อพ่อมึงอ่ะ
<laughs> รูปอะไรวะเนี่ยกบไหม กบ
อุ้ยอะไรอะเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย resource pack แม่งเจ๋ง อันนี้หนึ่ง
ไอ้ป๋อมึงเนี่ยรอยรอยขี้มึงเนี่ย
<laughs> ขี้อะไรเลขหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ห้ามเข้าทำไมวะ ทำไมห้ามเข้า
จำสแกร์นะกูหานะ
เข้ามาแล้วกัน
คือต้องเท้าความตรงที่ว่าไอ้กัฟแม่งเป็นคนที่แบบชอบชอบเล่น map ผีใช่ไหมครับมึงชอบไหม
ไม่ได้ชอบกูเกลียดกูกลัวผีด้วยซ้ำแต่ว่า
เอาแล้ว
แต่ว่ามันไม่น่ากลัวเท่าซอมบี้นะ
อ๋อโอ้ยกัฟกลัวซอมบี้แล้วผมก็ต้องเท้าความแต่ผมเป็นคนกลัวผีนะผมผมก็เลยพาแม่งมาเล่นด้วยนี่แหละ
อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้ลิฟต์อันนี้น่าจะลิฟต์กดกดกดดิ เอ๊ะอะไรอะ
Can use the elevator แต่ที่ฉันต้องใช้เครื่อง generator
เออ
หา generator
ไปหา
generator ก็ต้องอยู่ในห้อง engine ใช่ไหม
น่าจะนะห้อง engine
ขอไปหาดิบอ
ไปดิ
มันคงไม่มีผีหรอกไอ้เหี้ย
ถ้ามึง jump scare นะ
นี่ไง คุณ
มึงเห็นคำว่า exit exit game ไหมออกเกมอะ <laughs> กูจะกดอย่างรวดเร็วเลยไหม
เฮ้ยเจอลุงสี่สิบหก
เออนี่เออกับกับนำเลย
ทำไม
อันนี้กุญแจอะไร
ทำไมกุญแจ ทำไมกุญแจมัน
กุญแจมันใหญ่ยังวะ
ปอ
ฮะ
มาดูนี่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 เรียนดูนี่มาดูนี่
อะไร
ดูหันไปดูดู
เฮ้ย โคตรเหี้ยเลย ไอ้ฆาตกรโรคจิต
ปอ ปอมึงรู้เปล่าว่าไอเดียมัน damage เท่าไหร่
เท่าไหร่
damage สี่สิบหก
เอ้ยกลับลองไปดิ
หยอกหยอกมัน damage แค่สี่
ไปฆ่าไป
อุ้ย
<laughs> กูคิดถูกจริงๆที่เอาไอ้กัฟมาเนี่ยไอ้เหี้ย
กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเสียงหน่อยว่ามันจะได้แบบจะได้แบบ
ผมคิดถูกจริงเอาไอ้กัฟมา ผมคิดถูกแล้วท่านผู้ชม ผมคิดถูกแล้วนะ
อะไรไอ้เหี้ย แม่งกูไม่เข้าใจทำไมกูต้องเป็นเหยื่อล่อด้วยไม่เข้าใจ
<laughs>
อะไรวะผมงงหมดเลยวะ
ประเด็นคือไอ้ก่อนที่ผมจะมาเล่น map เนี้ยคือผมเล่น map ก่อนหน้านี้เว้ย map ก่อนหน้านี้แม่งอย่างเกรียนเลย
วิอ๋อนี่มันห้องตอนมึงเป็นเด็กเนี่ยว่ะ
ห้องเด็กเหรอ
เออเนี่ยมันห้องเด็กอย่างนี้
มีอะไรอะ ฮะ
มีโน้ต
โน้ตกับไอ้นี่ริเวอร์
มี
ริเวอร์ไปเปิดลิฟต์หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ริเวอร์น่าจะเป็นกุญแจมั้ง read
อ่ะอ่าน
เขาฆ่าลูกของฉัน He killed my child
มีอะไรไหมข้างนอกไม่มีเฮ้ยถ้ามีอะไรข้างนอกนี่หลอนนะบอกเลย
อันเนี้ย
นะอะไรนะ
เอาเอาเอากูโยนไปไหนอะ
อะอะไรโยนอะไร
เอากูโยนไปไหน
ริเวอร์เหรอ
ตอนแรกกูโยนสมุดไปอะเอาหายไปไหนวะ
เอ้าของหาย
เอ้าช่างแม่งไอ้สัตว์มันมันเขียนในหนังสือว่า
ว่า
เขาฆ่าลูกของฉัน
เฮ้ยค่าอะไรอะ
รีเวอร์จะทำอะไร รีเวอร์
ริเวอร์อยู่กับใครอยู่กับเองเหรอ
อยู่กับมึงอ่ะ
เออไม่มี ไม่มี เอ้า <laughs> จะตีทำไมล่ะ
มี
เอ้ยนี่นี่
มึงดูใน inventory มึงดูใน inventory
ไม่มีนะ ประเด็นคือกูโยนกูโยนรีเวอร์ให้มึง ของหายไปเลย
อ้าว กูบอกแล้วต้องมีแบบอะ
สีก
ขอ
สีก
ขอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเสกออกมาเลยมึงเสกรีเวอร์ออกมาเลย มึงเสกรีเวอร์ออกมาเลยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ว่าโยนของแล้วมันไอ้นี่ไง เฮ้ย รีเวอร์เขียนไงวะ
โอ้
L E
V E R
ไอ้โคตรเชี่ยเลย อ่ะเสกมาแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คราวนี้เสก
อ่ะกากูเสกมาแล้วอ่ะกูโยนให้มึงเอ้ยกูโยนมึงอยู่กับมึงปะรีเวอร์
เปิดแล้ว ยังยังยังโยนเดี๋ยวเดี๋ยวหายอีก
โอเคโอเคอ่ะนะ
อ่ะอยู่ที่ตอนนี้อยู่อยู่อยู่ที่มึงใช่ไหม
หยุด อ่ารีเวอร์อยู่กูไปต่อ โคตร
จะเป็นรีเวอร์เป็นรีเวอร์แบบแบบต้นฉบับเลยปะ
อ่ะต้นฉบับเลยต้นฉบับเลย
โอเค
ไม่ไม่รีเวอร์ใน resource pack ตัวนี้เลย
โอเค room สี่สิบแปดอุ้ยทำไม
อะไร
ไอ้มึงเอาไปแล้วเหรอ
ไม่ได้เอาไป
ฮะเอาเราหายไปไหนอะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเน็ตไม่กากไอ้สัส เปิดได้หมดเลยนะ
เออเปิดอะ
เปิดได้หมดเลย
ไอ้กล่อง อะไร
เฮ้ย ในกล่องมี room สี่สิบแปด key
อ้าวยังกลับไป room สี่สิบเปียด ไม่ใช่กล่อง redstone วะไม่ใช่โอเคไม่มี jump scare หรอกครับไป
มันมีอะไรไหมในในเนี่ยในนี้มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี มันมีของตกแต่งมีของตกแต่ง
คือมันมีไงเออ
เฮ้ยัง
เอาไม่อัดต่อแล้วเหรอ
อาจอาจอยู่อาจอยู่
อ๋อหนูว่ายังไม่อัดเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย กูว่าเลย กูได้ยินเสียงด้วยนะ เป็นไงครับความรู้สึก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้เน็ตแม่งหลุดเลยสัตว์
กับ เดี๋ยวรู้ ไอ้ยังโคตรเชี่ยเลย
เฮ้ยนอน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 
เออนอน
อืมทุย
spawn point set มีอะไร
ริเวอร์ริเวอร์อีกแล้วอ่ะ
เปิดลิฟต์หรือเปล่ารีเวอร์
ไม่น่ามั้ง อ่ะลองอ่านโน้ตใหม่ก่อน
อ่าอ่านะ
มันบอกว่า he's not a good doctor เขาไม่ใช่หมอที่ดีเลยอ่ะ
หมอโรคจิต
มึงไงสัส
เอา เกี่ยวอะไรกูไปเดินไหม
ตอนนี้ห้องเราเปิดได้อ่ะมันมีครบเลยเว้ย
ใช่ไหมอ่ะลองลองเปิดดิ
เนี่ย มันก็จะเหลือห้องหนึ่งเว้ย
ห้องอะไร
ที่กูอยากให้มึงเข้ามากเลย
ไม่มึงอะเข้า ห้ามเข้า เอ้าเฮ้ย อ่ะ
เข้ามาเข้ามา
โอ้ยเชี่ยทำไมไม่รู้เป็นอย่างเงี้ย <laughs> กลับ <laughs> กลับ
ทรมานเลยอะ อะไร
ไปนำเอ๊ะ
อ๋อ
อะไร
อ๋อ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 
อะไรอะไร
คือมันต้องหารีเวอร์สามอันเว้ยถึงจะ
เปิดลิฟต์
อันเนี้ยมันคือเครื่อง generator
อ๋อ
นี่เว้ยแล้วก็ต้องเอารีเวอร์มามามาวางไว้สามอันตรงนี้แล้ว generator
อ๋ออันนี้มึงวางเลยสองอัน
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราหาอันหนึ่งให้เสร็จก่อนอันนึงอยู่ไหนวะ
โอเคโอเค ห้องไอ้ที่ยังไม่เปิดหรือเปล่าลองไปดูลองไปดู
อ่ะเรามันมีห้องอื่นไหมที่แบบว่ายังไม่เปิด
รูมสี่สิบเจ็ด
อันนี้
เนี่ยรูมสี่สิบเจ็ดเรายังไม่เปิดเลยนะ
ห้องสี่สิบแปดห้องสี่สิบแปดไปแล้วห้องสี่สิบแปดไปแล้ว
ไม่สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดไม่ใช่สี่แปดเนี่ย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 
เปิดได้
ไม่ไม่เปิดไม่ได้ต้องไปหากุญแจ
อ๋อ บอกให้อ่านที่มันเปิดได้
อืม
แค่นี้อันนี้เจอรีเวอร์ไปแล้ว
อันนี้ room อะไร room สี่สิบเก้า เออเอากลับไปไหน
คีย์มันอยู่ไหน
กลับ
มันกลัวอะไรเนี่ยมันไม่มี
กลัวฆาตกร
ไม่มีเกมนี้มันไม่มี เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กูกดปุ่มกดปุ่ม
อ๋อ ใจ
<laughs> ตกใจ
มันอยู่นี้มันอยู่ในนี้หายหมดเลย
ยัดอยู่ในเตา
เออมันน่าจะยัดอยู่มันยัดได้หมดแหละ อะไรที่มันใส่ได้เขาก็ใส่หมดแหละ
ยัด
กูกูก็ใส่ไว้อะ
อืมไม่มีนะเห็นค้นหาทั่วแล้วนะ มันไม่มีนะเพื่อน
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
เรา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 จะไปหาที่ไหนได้อะมันมีห้องไหนที่เราไม่สำรวจดีกว่า
มันก็จะมีแค่ห้องที่ล็อกอะไอ้พวกรูมันนั่น ไอ้ห้องนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราสำรวจไม่ทั่วดูดีๆไม่มี
แล้วห้อง อันนี้คืออะไร
เองต้องไปเข้าตู้นั่นหรือเปล่าที่มันมีแป้นผีแป้นนั่นน่ะแป้นเหยียบอะลองดิ เผื่อมึงจะเจอกับอะไร
เหี้ย ให้กูเดินไปเจออีกไอ้สัส
เออ
มันอาจจะเป็นห้องน้ำก็ได้ใครจะไปรู้
เออห้องน้ำใครจะไปรู้ อ่ะเดินไปเดินไป
ในห้องเราอะ
เออว่ะไม่แน่ มันก็มีแค่กล่องอะห้องเราอะ
อืมหึ
อืมอะไร
นี่อะไร อ๋ออ๋อ
นี่ไงบล็อกนี่ไง
อุ้ย ตกใจเหี้ย
ไม่เข้าใจทำไมต้องใส่หัวฟักทอง <laughs> แต่
น่าจะเป็นรีสอร์ทเขา
แต่ยิ่งยิ่งไมครับยิ่งไมครับพัฒนานี่มันยิ่งแบบคุณภาพอะงาน ชอบชอบชอบ
เอ๊ะ
อะไร
อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า
ลองเข้าไปดิ เออ เออหายตัว
มันเอาเป็นซอมบี้ป่าวะ
เอาไปหลบไอ้นี่เปล่าฆาตกรหรือเปล่า
อาจจะอาจจะ
เฮ้ยแปลว่ามันต้องมีฉากไล่ล่าสินะ
กูว่ากูตายเพราะกูแหลก
เออ <laughs> เข้ามา <laughs> ออกมาสิเข้าไปทำไม
อุ้ย
อย่างหลอนนะดูดิ ไม่น่าใช่ไป รูมอะไรเนี่ย
เราเรา
รูมสี่สิบห้า
อีกห้อง
เอ้ยนี่ไงรูมสี่สี่สี่เปิดได้ครับ
อ้าวเหรอโอเค
เออ เข้าไปอุ้ยทำไมเตียงเป็นอย่างนั้นมันนะ
โอ้
อย่าตกใจไอ้สัตว์ <laughs> jump scare ไปหนึ่ง
หน้ากูเลยเนี่ย
มึงจะ jump scare ทุกอันเลยเหรอ
มีเลือดด้วย ไอ้ป๋อขี้มึงเหรอมึงขี้ไว้อะ
ไม่ใช่
มึงขี้ไว้อะป๋อ
<laughs> กินขี้อะไร
อุ้ยมีสมุดอีกแล้ว
มันบอกอะไร
ได้ครบแล้วได้ครบแล้ว ดูอ่านรี
เย่
Doctor killed us ด็อกเตอร์ฆ่าพวกเรา
เฮ้ย อย่าบอกว่ามีฉากไล่ล่า
Dead by Daylight
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไปกลับวิ่งกลับ
ไอห้องเดนเอนเตอร์อยู่ไหนวะ
เอ่อลืม
เนี่ยเนี่ย
โอเคโอเค ไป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  โอเคสามอันแล้วเย่จะได้จบเกม เปิด จึก
โอเคตอนนี้ฉันเฮ้ย เอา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 ไปไปกล้อง night vision ดิเอาเอา night vision ออก เออ
ว้าว ว้าวมืดเหมือนเดิม
เดี๋ยว มึงมืดแค่นี้ มึงจะมึงจะสว่างครับอะไรเนี่ย
แค่นี้ก็จะ
เปิดมาเปิดเอ้ย
อะไร
ไอ้กล่องมันมีอะไรป่ะ
ไม่มีไม่มีก็กล่องไอ้นี่ไงไอ้สมุดอันแรก
เปิดมา night vision ต่อไปตรงข้างล่างออกไปไปที่ลิฟต์
อืมเอาไปดิ
มึงเชื่อว่าเราลงลิฟต์ปุ๊บเราเจอ
เจออะไร jump scare
มึงเชื่อว่ามันต้องมี มาเข้ามาเร็วกดปุ่ม
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นแบบนี้แล้ว